ขอต้อนรับเข้าสู่งาน CTC 2023 ในหัวข้อ People Performance ทอม ธเนศนะครับ ก็ปัจจุบันเป็น Founder แล้วก็ CEO ของ Tom Thanet Incubator หรือ TTI ครับ
และสำหรับในวันนี้เราอยู่กันในส่วนของงาน People Performance Conference 2023 Exclusive Collaboration with qgen นะครับ ซึ่งจะเป็นงานที่รวม Leader และ HR แห่งปี พาทุกท่านมาเจาะวิสัยทัศน์ผู้บริหารนะครับ แนวทางการพัฒนาคนสู่การเติบโตในโลกยุคใหม่นะครับ เพื่อที่จะตามให้ทันทุกเทรนด์การทำงานที่ทุกคนไม่ควรพลาดนั่นเองครับ
ใครในองค์กรตอนนี้ที่เรารู้สึกว่าเรามีปัญหาในองค์กรเราไม่ค่อยมีผู้นำบ้างมีไหมครับ ขอดูมือได้ไหมครับ แล้วก็ ขาดวัฒนธรรมองค์กร ขาดระบบในการทำงาน ผมเนี่ยตั้ง Incubator ขึ้นมาเพื่อที่จะบ่มเพาะผู้ประกอบการ คือเราไม่ได้เพียงแค่จัดคลาสสอนแล้วก็จบไป แต่เรามีโครงการเลยว่าคนไหนที่เป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ เราจะชวนเขาเนี่ยนอกจากเรียนคลาสเสร็จ เราจะชวนเขาเข้ามาอยู่ใน community ของเรา community ของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนักธุรกิจผู้ประกอบการ แล้วก็วิทยากรนะครับ ปัจจุบันการ training มันมีเยอะ ทำยังไงจะให้การ training เนี่ยเขาเรียนรู้แล้วเขาเอาไปใช้ต่อได้ทันที เราจะมีการ follow up ส่วนตัวคือผมเชื่อว่าคนทุกคนเนี่ยเป็นผู้นำได้ ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองมากพอ แต่ประเด็นคือคนหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะไม่มีเหตุผล ไม่มีเป้าหมายพูดง่าย ๆ คือขาด why ครับขาด why ที่ชัด ถ้าเกิดวันนี้เราสามารถทำให้คนหนึ่งคนเนี่ยมีเหตุผลที่ชัดว่าเป้าหมายชีวิตเขาคืออะไร และการเป็นผู้นำเนี่ยเป็นหนึ่งเหตุผลในการทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิต ในการทำธุรกิจในการทำงาน เพราะผมเชื่อว่าทุกอาชีพอะครับถ้าเราอยากจะสร้างทีมขึ้นมา เราต้องมีความเป็นผู้นำเพราะผู้นำผมนิยามว่าคือคนที่ผู้อื่นเนี่ยอยากเดินตาม ถ้าเราเป็นผู้นำไม่ได้ ผมว่าเราสร้างทีมลำบากนะครับตรงนี้ ในยุคนี้ผมว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือเรื่องคน อยากให้คุณเนี่ยพัฒนาคนแล้วก็รักษาคนของคุณเอาไว้ให้ดีครับ คุณจะมีธุรกิจที่ยั่งยืนในอนาคต ในองค์กรของเราเนี่ยไม่ใช่ว่า 5 ปี 10 ปีจะมีคนมาทำงานแทนเราได้นะครับ ถ้าคุณไม่สร้างระบบขึ้นมาก่อน เชื่อไหมครับ ถ้าคุณไม่ทำสิ่งที่ควรทำ สิ่งที่ควรเกิดก็ไม่เกิดนะครับ ในยุคนี้การสร้างธุรกิจการหาเงินการหายอดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องยาก แต่การรักษาความสำเร็จให้เกิดขึ้นระยะยาวเนี่ยเป็นเรื่องยากมากกว่า เปิดสอนให้กับผู้ประกอบการหน้าใหม่ ที่อาจจะขาดเงินทุนที่แบบตั้งใจมีความตั้งใจ ถ้าใครก็ตามที่เห็นคลิปนี้นะฮะก็ฝากว่า Tom Thanet Incubator ก็เป็นหนึ่งในศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการรายใหม่ น่าจะได้ประโยชน์สูงสุดจาก session นี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ ปีหน้าโอกาสต่อๆไปครับ